สวัสดีครับ วันนี้ก็จะทำน้ำหมักปลานะครับ ไว้ใช้ในสวนนะครับ ซื้อ ซื้อปลาทูมา สิบสองกิโลเขาขายหก หกกิโลสองร้อยก็ซื้อมาสี่ร้อยบาท อ๋อไม่ไม่ใช่ปลาทูนะครับ เป็นปลาปลาข้างเหลือง ข้างเหลืองก็คือคล้ายๆปลาทูนะครับ นี่ในตัวอย่างนี้ นี่ แต่ตัวเล็กหน่อย หกกิโลสี่สิบสองกิโลสี่ร้อย แล้วก็ส่วนผสมก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวมันจะบอกครับ อันดับแรกคือกากน้ำตาล กากน้ำตาลประมาณ สิบสองกิโลปลาทูสิบสองกิโล แล้วก็น้ำประมาณสิบ สิบลิตร น้ำเปล่านะครับสิบลิตร สิบลิตร แล้วก็ มีอะไรอีกนะ แล้วก็มี มีสับปะรด สับปะรด ประมาณสี่ลูก ประมาณสี่กิโลกว่า แล้วก็มีมะละกอ มะมะละกอก็ประมาณ ประมาณสี่กิโลนะครับ สี่กิโล นี่ก็สับ ก็หั่นเป็นชิ้นนะครับ พวกมะละกอ แล้วก็สับปะรดหั่นเป็นชิ้นเอาอย่างนี้ นี่สับปะรดนี่ เนี่ย อันดับแรกวิธีทำก็คือ เอาน้ำใส่ลงไปก่อน ตามด้วยน้ำทั้งหมดนะประมาณสิบลิตร แล้วก็กากน้ำตาล กากน้ำตาลก็ประมาณสองแกลลอนน่ะ แกลลอนละหกลิตร แล้วตามด้วยปลาใส่ลงไปเลย คนคนคนให้ไอ้ละลายไอ้กากน้ำตาลก่อน กลิ่นหอมมาก กลิ่นเหมือนซีอิ๊วดำ ประมาณนั้น แล้วก็สับ สับเนี่ย สับปะรด เป็นชิ้นๆมะละกอก็เป็นชิ้นลงไป แค่นี้ก็เสร็จ แล้ว แล้วก็ กระบวนการต่อไปก็หมักครับ หมักก็ใช้เวลา ผมว่าจะเอาเร็วๆหน่อยอาจจะ อยากจะใช้เลยอ่ะ เห็นบางตำราบอกว่าหนึ่งปี ผมก็ประมาณสักเดือนเดือนกว่าๆเลยประมาณเนี้ย เดี๋ยวสักเดือนหนึ่งก็ค่อยมาดู แล้วก็ระหว่างนี้ก็ วันสองวันก็ค่อยมาคนทีนึง ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวถ้ามันมีกลิ่นก็แสดงว่าน้ำตาลไม่ถึง กากน้ำตาลไม่ถึงก็ค่อยซื้อกากน้ำตาลมาใส่ใหม่ ก็ประมาณนี้นะครับ หมักแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากครับ ไม่ต้องตาม ก็ไปดูวิดีโอคลิปของคนอื่นเป็น เป็นแนวทางนะครับ เราก็อันไหนเราสะดวกเราก็ใช้อันนั้นนะครับ สุดท้ายแล้วก็ก็คือ ลงถังหมักถังเดียวกันนะครับ รวมไปเลย นี่ก็เสร็จแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมก็จะปิดฝา ผมก็ ขอบคุณมากนะครับ เอออีกอย่างนะครับ ที่สวนผมที่ใช้อยู่เนี่ย จะมี น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่มันหมักแล้วมันเห็นผลนะ แล้วก็ใช้อยู่ แล้วก็อันนี้จะหมักเพิ่มเนี่ยคือ อ่า น้ำหมักปลานะครับ เขาว่าดี มันดีจริงหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเพราะครั้งแรกเหมือนกัน ก็ลองทำดูครับ เป็นการลดต้นทุน มันก็ มันก็ดีลดต้นทุนไปอย่างสำหรับคนที่ทำที่แพ้สารเคมีนะครับ คืออยากให้ดินมันดี ก็เราก็ใช้แบบธรรมชาตินี่ครับ น้ำหมักปลาธรรมชาติอันนี้ไป ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แดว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 อืม